สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า เข้ามานะครับ นะครับ ล็อกอินเท่าไหร่นิยมดวงเหรอ
อ๋อเพจ
นี่เพจใช่ไหม
อันนี้ อันนี้นิยมดู
อ๋อ สวัสดีครับ ทางนิยมดวง เข้านิยมดวงนะครับ นะ ทักทายกันครับ สบายสบายชิวๆนะครับ เมื่อคู่ก็คือ อ่า นะครับ เอา เอานี้ iPad หรือเอาโทรศัพท์เครื่องนึงก็ได้ เอา นะครับ iPad นี้เต็มยัง เมื่อครู่นายกประกาศพรกฉุกเฉินนะครับ แต่คำว่าพรกฉุกเฉินนี่ไม่ใช่เป็นข้อห้ามนะ หลายคนอาจจะเข้าใจผิดนะครับ ความหมายคือว่าจะนะ ก็คือนายกสามารถที่จะยกข้อตรงนั้นมาได้ ได้ ได้นะครับ หลายคนไม่อาจจะยังไม่เข้าใจนะครับ ก็คืออาจจะทำหรือไม่ทำก็ได้นะ พรกฉุกเฉินนะครับ นั่นคือสิ่งที่บอกไว้ อ่า เป็นการ safe นะ safe ในเรื่องของการกระจายเชื้อโรคของโควิด สิบเก้า นะ อ่า อันนี้พรกฉุกเฉินในส่วนตรงนี้นะฮะ ไอ้ ไอ้ส่วนในเรื่องของการช่วยเหลือประชาชนคนที่ตกทุกข์ได้ยากอะไรผมยังมองไม่เห็นนะฮะ ยังมองไม่เห็นนะ ต้องเข้าใจนะเงิน สองพัน บาทเนี่ยอยู่ สิบห้า วันอยู่ไม่ได้แน่ๆนะฮะ เงิน สองพัน บาทนะ เพราะว่าบางทีบางคนเขาก็มีคนที่ต้องดูแลเนาะ นั่นคือสิ่งที่บอกไว้ อันนี้ผมยกตัวอย่างง่ายๆว่าถ้าคนเรามีเงินอยู่ สองพัน บาทอยู่ สิบสี่ สิบห้า วันมันไม่ได้อะ คือถ้ามันได้คือเขียมมาม่าสุดๆกับไข่สุดๆอ่ะมันเป็นไปไม่ได้นะครับ นั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ ในความเป็นจริงเนาะ แต่คราวนี้ว่าตัวของท่านนายกนะครับ เราไม่ได้พูดเรื่องการเมืองกันนะครับ แต่เราพูดเรื่องความเป็นอยู่นะครับนะคุณลูกดวงนะครับ ในยุคของโควิด สิบเก้า นะครับ มีคำถามถามมาเรื่องเรื่องดวงนะครับ แต่ผมหลายคนที่ผมคิดว่าหลายคนอาจจะยังไม่รู้เรื่องของกฎของอ่าพรกฉุกเฉินตรงนี้นะครับ ผมก็จะบอกอ่าให้ให้รู้ไว้เฉยๆนะครับว่าลักษณะของพรกฉุกเฉินนั้นมันมีอะไรบ้างนะครับ มันมีอะไรบ้างนะ จะได้รู้กันนะครับนะครับ คือประกาศพรกฉุกเฉินแต่ว่าจะนะครับ ต้องคำต้องเข้าใจครับ ต้องมีคำว่าแต่ว่าจะนะครับ แต่ว่าจะนะแต่แต่นายกจะเป็นคนจัดตัดสินใจและจัดการอีกทีหนึ่งนะครับคำว่าแต่ว่าจะคือยังไม่ได้ประกาศประกาศเป็นของพรบฉุกเฉินก่อนนะพรบมีสองอย่างนะพรบความมั่นคงอย่างหนึ่งพรบฉุกเฉินอีกอย่างหนึ่งพรบความมั่นคงเนี่ย ข้อดีคือเวลาเรามีปัญหากับหน่วยงานรัฐเราสามารถฟ้องร้องได้แต่พรบฉุกเฉินเนี่ยเวลาเรามีหน่วยงานกับรัฐแล้วเราฟ้องร้องรัฐไม่ได้รัฐมีความสามารถในการออก แล้วคราวนี้ไอ้เนี่ยมันสามารถออกได้แล้วแต่บางทีบางจังหวัดบางพื้นที่ก็ได้นะผมยกตัวอย่างนะครับง่ายๆหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะนะมีคำถามถามมาในเรื่องดวงนะแต่ผม มาแนะนำให้ความรู้เพราะบางคนจะเข้าใจผิดนะครับ นะครับพูดง่ายๆว่าพรกฉุกเฉินอันเนี้ยอำนาจสูงสุดอยู่ที่นายกรัฐมนตรีนะครับนายกรัฐมนตรีนะครับนะอ่านคร่าวๆนะฮะหนึ่ง หนึ่งห้ามออกจาก ออกจากเคหสถานก็คงจะประมาณหลังหกโมงเย็นหรือทุ่มหนึ่งจนถึงเจ็ดโมงเช้านะครับอันนี้พรกฉุกเฉินนะครับแต่แต่นะ รอคำสั่งนายกก่อนนะครับอันนี้แค่บอกไว้เฉยๆนะครับยังนะครับบอกว่านายกสามารถออกนายกสามารถสั่งออกคำสั่งจังหวัดนั้นหรือที่นั้นณตำแหน่งนั้นตรงไหนก็ได้นะครับนะครับก็คือได้ นะนั่นคือได้แต่ยังไม่ได้ออกคำสั่งนะคือห้ามออกจากเคหสถานนะฮะก็ต้องดูต่อไปว่าจะออกเมื่อไหร่ที่ใดเหตุใดนะครับสอง สั่ง ประชาชนนะครับห้ามหรือหรือสั่งประชาชนออกออกอพยพจากพื้นที่ได้นะครับนะสามสั่งห้ามปิด ทาง คมนาคมได้นะครับนั่นคือสี่นะครับแล้วก็สี่ ห้ามมั่วสุม หรือไปรวมตัวกันมากๆนะครับนี่คือลักษณะของอ่าพรบอ่าพรกฉุกเฉินตรงนี้นะครับนะครับอยากให้ทุกคนรู้ไว้นะครับจะได้ไม่ต้องเข้าใจผิดพลาดแต่ ต้องดูคำสั่งนั้นๆนะครับเพราะว่าพรกฉุกเฉินเนี่ยอาจจะเป็นบางพื้นที่หรือบางบางจังหวัดนะครับก็ต้องอันนี้คือบอกว่าแนวโน้มจะเป็นลักษณะตรงนี้นะครับ นะครับไอ้ที่เด็ดขาดที่สุดก็คือนะครับพรกเนี้ยครับเจ้าหน้าที่อำนาจเจ้าหน้าที่สามารถปิดหรือค้นและจับกุมโดยประชาชนฟ้องร้องเจ้าหน้าที่ไม่ได้นะครับอันนี้อันนี้ผมอ่านแบบกลางๆนะไม่ได้คิดอคติอะไรใครนะครับไม่ได้เข้าข้างซ้ายเข้าข้างขวานะนะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับไอ้ที่สำคัญอีกข้อหนึ่งอันนี้ฮะอันนี้อาจจะนอกเรื่องนอกราวหนึ่งแต่ว่าก็ไม่รู้ว่ามันจะอยู่ในเครือข่ายนี้หรือเปล่านะครับแต่ว่ามันอยู่เนี่ย อันนี้นี่นี่อันนี้มีแน่นอนนะอันนี้มีแน่นอนแน่นอนแนวโน้มจะมีแน่นอนนะครับห้ามเสนอข่าวหรือจำหน่ายหรือเผยแพร่ ซึ่งหนังสือสิ่งพิมพ์อันใดที่อันมีข้อความทำให้ประชาชนเกิดความกลัวหรือเจตนาบิดเบือนจากข่าวสารที่เกิดจากในสถานะฉุกเฉินอันเนี้ย เป็นเป็นอะไรที่แปลกนะครับเพราะว่าเพราะว่าไม่ บางครั้ง อันเนี้ยถ้าเป็นข่าวจริงแล้วเผยแพร่ไม่ได้เหรอ อันนี้น่ากลัวอยู่เหมือนกันนะอันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าจะยังไงนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับนะครับ เสร็จแล้วนะพรกฉุกเฉินไม่ต้องทำรายงานสู่รัฐสภานะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้อันนี้น่ากลัวเหมือนกันนะครับนะครับ คือ ประกาศแล้วแต่ไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นโดยทันทีนะอยู่ที่จังหวะและโอกาสนะครับเพราะผู้ที่อาจจะสามารถใช้ก็คือดุลพินิจของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้ผมพูดแบบกลางๆไม่ได้อวยซ้ายอวยขวากันนะเดี๋ยวจะเข้าใจผิดนะว่าผมเข้าข้างนายกหรือไม่เข้าข้างนายกนะครับผมก็อาจจะบอกข้อดีข้อเสียเล็กๆน้อยๆตรงนั้นให้ท่านไปคิดวิเคราะห์แยกแยะกันเอาเองนะครับนะอ่ะจบแล้วนะพรกฉุกเฉินนะครับอ่ะนะครับ มีคนเข้ามายังเอ่ยนะครับทักทายกันนะครับนะครับท่านที่เคยได้ท่านที่เข้ามาแล้วอ่าได้ยินผมพูดไหมเอ่ยนะครับได้ยินผมพูดไหมเอ่ยอ่ะรู้สึกว่าจะเห็นดีเลย์แล้วก็เห็นช้านะครับดีเลย์แล้วก็เห็นช้า นะครับก็อาจจะยัง
ค่ะ
ไม่ค่อยชัดเจน อีกอย่างหนึ่งก็คือ Facebook ในช่วงที่สภาวะตรงนี้นะครับตัวของ Facebook เนี่ยเวลาจะจะไลฟ์สดหรืออะไรบางทีตัวของ Facebook จะเป็นตัวกรองนะครับนั่นคือนั่นคือตัวกรองแล้วก็ดูอัลกอริทึมนะครับเช็คเราว่าเราพูดอะไรที่จะมีส่วนที่เป็นผลกระทบ ในในเรื่องของ คนโดยรวมหรือผลกระทบของ ตัวของ Facebook ด้วยไหมนะครับนั่นคือสิ่งที่สำคัญนะครับ เรามาเข้าชิวๆนะผมวิเคราะห์ ผมมาวิเคราะห์เอาวันทั้งเจ็ดแบบสัญชาตญาณนะครับเดี๋ยวจะให้ลูกสาวคนสวยผมหยิบอ่าตำแหน่งนะครับนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับสภาพนะเอาวันทั้งเจ็ดผมเริ่มจากวันอะไรก่อนดีลูกวันอะไรก่อน
วันอาทิตย์ค่ะ
วันอาทิตย์นะครับหนึ่งใบคนวันอาทิตย์เป็นอย่างไรบ้างนะครับคนวันอาทิตย์เป็นอย่างไรบ้างนะครับ นะครับ
ไพ่ขึ้นเดอะมูนเลยค่ะ
อ่า ไพ่ขึ้น The Moon นะครับคนวันอาทิตย์อันนี้อำนาจของไพ่อยู่ในในช่วงอาทิตย์หนึ่งเนาะอาทิตย์หนึ่งนะครับอาทิตย์หนึ่ง
อืมเป็นภาพรวมของคนวันอาทิตย์
ไม่เอาสิอาทิตย์หนึ่งดีกว่าเอาแค่สักสักประมาณเอาแค่สามวันนี้ดีกว่านะครับเนี่ยนะครับหนึ่งนะครับเรื่องหนึ่งเรื่องของสุขภาพสองเรื่องของความเครียดสามต้องจำกัดพื้นที่ในอยู่ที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 ่ปลอดภัยนะครับคนวันอาทิตย์นะฮะหนึ่ง ก็คือพูดง่ายๆก็คือว่าถ้าไพ่ขึ้น The Moon ขึ้นวันอาทิตย์อาจจะมีเรื่องราวหลากหลายเข้ามาแต่อันนี้ผมใช้สัญชาตญาณพูดในมุมมองมุมใดมุมหนึ่งนะผมไม่ได้พูดโดยละเอียดนะครับสำหรับคนวันอาทิตย์นะหนึ่งระวังเรื่องของสุขภาพสองระวังเรื่องของความเครียดสามต้องกักตัวอยู่ในพื้นที่ที่ ที่ ไม่เสี่ยงเกินไปสี่เสริมนิดนึงนะคนวันอาทิตย์โดยเฉพาะคนที่กรุ๊ปเลือด เอ เนี่ยต้องระมัดระวังนะมีโอกาสที่จะติดเชื้อมากโดยคนที่อายุสูงนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับอ่ะต่อมาเป็นคนวันจันทร์บ้างวันจันทร์นะครับวันจันทร์เนาะวันจันทร์นะครับจริงๆไพ่ไม่แตกต่างจากเมื่อวานแล้ว
ใช่ค่ะ วันจันทร์ไพ่ขึ้นคิงถือถ้วยค่ะ
อ่าคิงถือถ้วยนะครับวันจันทร์นะครับอ่าอย่าตื่นตระหนกเกินไปนะครับอย่าตื่นตระหนกเกินไปคนวันจันทร์นะฮะอาหารไม่ต้องไปกักตุนก็ได้นะนะสำหรับคนวันจันทร์นะฮะมันมีช่องทางหลากหลายอยู่นะฮะเสียเงินเสียทองโดยเปล่าประโยชน์นะครับอันนี้ผมพูดก็เกี่ยวข้องกับโควิด
อืม
สิบเก้า ด้วยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำหรับคนวันจันทร์เนี่ยหลายสิ่งหลายอย่างช่วงนี้ต้อง save ค่าใช้จ่ายอะไรที่ไม่จำเป็นไปก็ต้องตัดทิ้งไปบ้างนะครับอ่าต่อมาดูวันอังคารนะครับวันอังคารนะครับนะครับผมพูดในสิ่งที่เป็น sensitive และสิ่งที่ผมพอรู้นะครับนะครับคุณลูกดวงนะครับ
วันอังคารไพ่ขึ้นเก้าไม้ค่ะ
ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ นะครับนะครับ วันอังคารขึ้นเก้าไม้นะครับอืมคือในหัวสมองอาจจะสับสนหลายสิ่งหลายๆอย่างนะครับนะครับอ่าในหัวสมองอาจจะสับสนหลายสิ่งหลายอย่างช่วงนี้อ่าเรียบเรียงหัวสมองครับอะไรมีส่วนดีอะไรส่วนเสียนะไม่ได้มีอะไรมากมายบางทีอย่าไปคิดเยอะครับอะไรที่มีส่วนดีอะไรที่ส่วนเสียอะไรที่เป็นผลประโยชน์ในอนาคตข้างหน้าเก็บไว้ดีกว่านะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะอย่าไปคิดเยอะครับเดี๋ยวก็ผ่านไปได้หลายๆเรื่องหลายๆราวนะครับนั่นคือสำหรับคนวันอังคารนะครับนะครับ
ต่อไปคนวันพุธนะคะไพ่ขึ้น
นะ
Hermit ค่ะคนวันพุธ
คนวันพุธนะครับช่วงนี้ก็อยู่กับจิตวิญญาณให้กำลังใจคนอื่นก็ได้ให้ทางออนไลน์ก็ได้นะคนวันพุธนะคนวันพุธแต่ช่วงนี้ก็มีเวลาว่างถ้าไม่ดูซีรีส์ก็หาอะไรที่เป็นความรู้ส่วนตัวนะครับใครที่อยู่บ้านอยู่ช่องผมจะเน้นหน่อยนะเพราะว่าคนโดยส่วนใหญ่มักจะอ่าเริ่มจะมีแนวโน้มที่จะอยู่บ้านกันละนะอยู่บ้านกันนะครับนั่นคือสิ่งว่าคนทำงานก็ส่วนหนึ่งแหละครับแต่ว่าโดยส่วนใหญ่อาชีพอิสระไม่ว่าอาชีพห้องอาชีพห้างอะไรต่างๆเขาก็เริ่มอ่านะหรืออาชีพบางอย่างที่เขาห้าม พื้นที่อาชีพบันเทิงอาชีพค้าขายบางอย่างที่ในตลาดตลาดเขาก็ห้ามฉะนั้นถ้าเกี่ยวกับคนวันพุธเนี่ยช่วงนี้สวดมนต์ไหว้พระคิดในเรื่องธรรมะอะไรพูดจาภาษาธรรมะดีที่สุดนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้
โอเค
นะครับนะครับ
ต่อไปเป็นคนวันพฤหัสนะคะใครฟังถึงตรงนี้แล้วกดหัวใจให้ด้วยนะคะ
นะครับ ครับขอใจรัวนะครับ
คนวันพฤหัสไพ่ขึ้นสี่เอ้ยห้าเหรียญนะคะ
มันยังไม่ขึ้นคอมเมนต์อย่าเพิ่งตกใจนะครับเพราะว่ามันจะขึ้นช้านะครับนะ
คนวันพฤหัสไพ่ขึ้นห้าเหรียญ
คนวันพฤหัสนะครับช่วงนี้ถ้าพูดตรงๆเลยหนึ่งนะครับตั้งสติให้เยอะสองคิดบวกสามช่วงนี้เอาตัวเองให้รอดก่อนไม่ต้องเป็นพ่อพระแม่พระอะไรทั้งสิ้นนะครับใครชวนไปไหนไปหนงไปไหนในช่วงนี้ก็คัตออฟอยู่แต่บ้านอยู่แต่ช่องอ่าอย่าพบปะสังสรรค์ผู้คนมากมายแล้วก็การเงินการทองก็อย่าให้คนอื่นหยิบยืมนะครับแล้วก็โรคภัยไข้เจ็บอะไรที่พอมีอยู่ก็ต้องดูแลกันไปนะประคองประคองกันไปนะครับระมัดระวังมากที่สุดก็คือตั้งสติให้เยอะนะครับทำในสิ่งที่เป็นอยู่คิดในสิ่งที่เป็นอยู่ในเชิงบวกไว้ก่อนนะครับนะครับนะครับอ่ามาต่อครับมาต่อนะครับ
ค่ะ สำหรับคนวันศุกร์นะคะไพ่ขึ้นเจ็ดไม้ค่ะ
นะครับ สังเกตดู ว่าในช่วงสามวันนี้แต่ละแต่คนแต่ละวันนะมันมันค่อนข้างจะคล้ายคลึงกันนะครับ
ค่ะ
อาจจะเป็นช่วงที่วุ่นวายนะหรือช่วงจัดการเอาเป็นว่าปรับสภาพความเป็นอยู่ให้ให้เรียบร้อยนะครับนะครับอ่าปรับตัวให้ได้นะคนไหนที่มีอินเทอร์เน็ตก็เล่นอินเทอร์เน็ตไปแล้วก็มองข่าวคราวแต่อย่าไปจิตตกมากล่ะมันแค่ช่วงขณะหนึ่งก็ให้ความร่วมมือกับทางการทางรัฐหน่อยแล้วกันนะครับอย่าออกนอกบ้านแล้วก็อาหารการกินอะไรถ้าสั่งได้ก็สั่งได้ทางอ่านะบางคนก็บางคนที่ถ้าสั่งไม่ได้ก็ต้องซื้อมาไม่ได้ถึงขนาดว่าตุนนะยกเว้นแต่ว่าบางคนที่เขาอาจจะอยู่ห่างไกลบ้านอยู่ห่างไกลโซเว่นเซเว่นเขาอาจจะต้องเข้าห้างอาจจะเป็น สามสี่ วันครั้งหรืออาทิตย์ละครั้งก็ได้นะครับนั่นคือแต่ผมว่ายังบางพื้นที่เขาก็ยังให้ขายอาหารแบบแบบซื้อแล้วสั่งกลับได้อยู่นะผมคิดอย่างนั้นนะครับซื้อแล้วสั่งกลับได้อยู่นะนะครับก็ดูแลกันไปครับดูแลกันไปนะครับดูแลกันไปนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับนะครับ
ต่อมาคน
อ่ายังมีใครฟังอยู่ไหมครับเพราะว่าผมเห็นคนเข้ามาแล้วแต่คอมเมนต์มันไม่ไม่มองไม่เห็นผมหรือหลายคนอาจจะมองไม่เห็นคอมเมนต์นะครับอ่าทางนั้นมีไหมนะครับ
วันสุดท้ายนะคะ อือฮึ ไม่มี
อ่าอ่า ต่อมา
โอเคค่ะสำหรับคนวันเสาร์นะคะคนวันเสาร์ไพ่ขึ้น The Star ค่ะ
คนวันเสาร์นะครับ คนวันเสาร์นี่คิดบวกไว้ครับ คนวันเสาร์ยังมีโชคมีลาภหรือมีสิ่งที่ดีๆเข้ามานะครับ ยังมีโชคลาภและก็ยังมีสิ่งที่ดีๆเข้ามาหลายสิ่งหลายอย่าง แต่คนวันเสาร์เนี่ยผมบอกตรงๆนะครับ ถ้าขึ้นไพ่เนี่ยสตาร์แปลว่าช่วงหนึ่ง ช่วงนี้คิดในเรื่องของอ่าแจ่มแจ่มใส แล้วก็ถ้ามีเพื่อนฝูงที่เขาเดือดร้อนอะไร เราก็สร้างกำลังใจด้วยคำปากหรือลมปากและคำพูดอะไรก็ได้นะ ให้คนอื่นเขามองเห็นโลกในแง่บวกก็จะเป็นบุญกับคนวันเสาร์ แล้วก็อันนี้คนวันเสาร์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นะ ก็จะมีโชคลาภเข้ามานะครับนะ คนวันเสาร์ถ้าขึ้น The Star เนี่ยสวดมนต์ขอพรดูนะ ถ้าใครเสี่ยงโชคได้ก็ลองเสี่ยงโชคดูนะ อาจจะมีโชคลาภเข้ามาได้เหมือนกันนะครับนะ ซื้อในระยะสามวันนี้นะครับนะครับนะขอใจรัวๆนะครับ ขอใจรัวๆนะครับนะครับ อันนี้ผมก็คุยตามสัญชาตญาณเฉยๆนะครับ คุยตามสัญชาตญาณนะครับนะครับนะครับ
โอเคค่ะ
ขอหัวใจรัวๆนะครับ ขอใจรัวๆนะครับนะครับนะครับนะเป็นกำลังใจให้ลูกดวงทุกคนนะครับ เหนื่อยท้อแท้อะไรก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมากมายนะครับนะครับ เสียงชัดเจนอยู่เนาะ เสียงชัดเจนอยู่นะครับนะ เดี๋ยวผมลองเทสเสียงดูนะครับ ว่าเสียงชัดเจนอยู่ไหมนะครับนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่อ่าคุยเรื่อยเปื่อยอยู่นะครับ ในช่วงที่ยังไม่มีคนเข้ามาอ่าเสียงชัดเจนมากๆเลยนะครับ เสียงชัดเจนอยู่นะครับ ผมเอ๊ะแต่คนเข้ามาเยอะนะ แต่ไม่มีคอมเมนต์นะครับ แปลกเหมือนกันนะครับ หลายที่นะตามหลักบางทีคอมเมนต์ขึ้นก่อนคน แต่เดี๋ยวช่วงหลังเนี่ยคนเข้ามาเยอะแต่คอมเมนต์ไม่ขึ้นนะครับ คอมเมนต์ไม่ขึ้น มันก็เป็นสิ่งที่น่าแปลกนะครับ กดหัวใจรัวๆหน่อยนะครับนะเข้าที่เข้ามานะ มีคำถามถามได้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องอ่าเช็คดวงชะตาราศีนะครับ มีคำถามถามได้นะ เช็คดวงชะตาราศีนะครับ ตรงนี้นะไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรนะครับ คุณลูกดวงนะครับ เรามาเป็นกำลังใจช่วงโควิด สิบเก้า นะครับ ช่วงโควิด สิบเก้า เนี่ยครับนะครับ โควิด สิบเก้า เนี่ยจริงๆแล้วมันก็เป็นโรคไข้อ่าจริงๆแล้วนะครับผมยกตัวอย่างเช่นท่านรัฐมนตรีสาธารณสุขนะก็คือพี่หนูพี่หนูของเราเนี่ยท่านอนุทินชาญวีรกูลตามสมัยอดีตใช่ไหมท่านที่ท่านบอกว่าแค่ไข้หวัดเองคือจริงๆอ่ะท่านอาจจะไม่ละเอียดรอบคอบเกินไปนะครับก็คือจริงๆแล้วมันท่านก็ไม่ได้พูดผิดนะครับแต่ท่านประเมินผิดคาดนะจริงๆแล้วไอ้โควิด สิบเก้า มันมันก็เป็นเชื้อไข้หวัดในส่วนหนึ่งนี่นะครับมันในอดีตก็มาเชื้อติดพันนะมันมาจากโรคซาร์ด้วยมันเป็นสายพันธุ์อันเดียวกันฮะ อาร์ เอ็น เอ ฮะโมเลกุลเชิงเดี่ยวนะครับเป็นสายพันธุ์อันเดียวกันนะแต่ก่อนมันจะมีโรคอย่างโรคเมอร์โรคซาร์มาก่อนนะครับแต่อันเนี้ยมันก็มาใหม่นะเขาตั้งชื่อโควิด สิบเก้า โควิด สิบเก้า ภาษาอังกฤษอ่าย่อขยายอะไรลูกมีความหมายอย่างไรลูก
โควิดนะคะสำหรับที่เขาชื่อเป็นโรคมาตรงนี้นะคะ ซี โอ ย่อมาจากโคโรนานะคะ ที่เป็นไวรัสที่เขาเอ่อค้นพบนะคะ ส่วน V I ก็คือคำว่าไวรัสนั่นเองนะคะ แล้วก็ตัว D เนี่ยคือคำว่า disease ที่แปลว่าโรคนะคะ ส่วนเลขหนึ่งเก้าเนี่ยถ้าใครยังไม่รู้ก็คือเอ่อเขาค้นพบไวรัสตัวนี้นะคะที่ปี
หนูน้ำ
สองพันสิบเก้า
ครับ
ค่ะ
ครับผมครับนั่นคือสิ่งที่บอกว่าโควิด สิบเก้า นะจริงๆมันมีมานานแล้วนะครับแต่ว่ามันก็เปลี่ยนแปลงพันธุกรรมหรือสายพันธุ์ไปเรื่อยๆแต่มันก็มาเครือข่ายเดียวกันนะครับหนูน้ำตาลครับพิมพ์คำว่ายิปซีคือชีวิตแชร์แล้วหนึ่งตามที่ชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจนด้วยนะครับขอวันเดือนปีเกิดย้ำวันเดือนปีแล้วขยายคำถามด้วยนะครับแล้วก็ยังไงก็ขยายคำถามให้ชัดเจนมากกว่านี้นิดนึงนะครับจะได้คำตอบที่ชัดเจนเนาะนะครับนะอยากรู้มากที่สุดก็คืออายุวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์นะพิมพ์คำว่ายิปซีคือชีวิตแชร์แล้วนะหนึ่งคำถามหนึ่งแชร์นะครับคนที่เข้ามานะเดี๋ยวจะเริ่มตอบคำถามแล้วนะครับนะช่วยแชร์ให้ด้วยนะครับการแชร์คือสิ่งที่ดีงามสะพานบุญในช่วงชุกยุคโควิด สิบเก้า คนอยู่บ้านนะครับคนอยู่บ้านช่วยแชร์ไปเลยครับการดูดวงตรงนี้ผมไม่ได้ให้ใครมาเสียค่าใช้จ่ายตรงหน้าไมค์ตรงนี้นะครับนะครับเปิดช่องทางบริจาคช่วยค่าอินเทอร์เน็ตซื้อซื้อหรือช่วยค่าอาหารน้องหมาน้องแมวอยู่ด้านล่างนะครับสำหรับท่านที่สะดวกอยากจะร่วมด้วยช่วยกันหรือเอาไว้เจอกันวันหลังอะไรนี้ได้แต่ว่าถ้าจะถามตรงนี้ถามไม่จำกัดคำถามแต่มาครั้งละหนึ่งคำถามวิธีการที่ถูกต้องทำยังไงลูกนะครับ
อย่าลืมกดแชร์ไลฟ์นี้ไปด้วยนะคะ แล้วก็พิมพ์ยิปซีคือชีวิตตามด้วยแชร์แล้วหนึ่งคือคำถามที่หนึ่งนะคะ ยิปซีคือชีวิตแชร์แล้วสองคือคำถามที่สอง พิมพ์ยิปซีคือชีวิตแชร์แล้วนะคะ ตามด้วยชื่อเล่นอายุวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์นะคะ ที่ชัดเจนแล้วก็ตามด้วยคำถามนะคะ ครั้งละหนึ่งคำถามนะคะ
นะครับผมครับอย่าลืมไปกดติดตามเพจนะมีตอนนี้ผมใช้อยู่สถานภาพที่ใช้อยู่ประจำประจำนะครับนั่นก็คือเพจผมเพจหนึ่งแล้วก็เพจของลูกสาวเพจหนึ่งนะเพจบอกที่ว่าเพจสองเพจยังไงลูก
อ่าโอเคค่ะสำหรับเพจหมอภัธณ์ยิปซีโคราชนะคะ ก็อย่าลืมกดถูกใจนะคะ แล้วก็กดติดตามนะคะ ใครที่ไม่เห็นแจ้งเตือนนะคะ ก็สามารถกดกระดิ่งตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็เอ่อไปเข้าไปที่เพจนะคะ แล้วก็กดติดตามซ้ำอีกรอบนึงนะคะ กด see first ติ๊กคำว่าเห็นโพสต์ก่อนเอาไว้ด้วยนะคะ ส่วนเพจอมยิ้มก็ขอฝากเอาไว้นะคะ ชื่อเพจว่าอมยิ้ม Tarot Daily นะคะ เป็นเพจเอ่อเป็นเพจของอมยิ้มเอง แล้วก็เอ่อชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะคะ O M Y M แล้วก็ขีด T A R O T D I A L Y นะคะ
นะครับนะครับแล้วก็ฝากฝากไว้หน่อยนะครับฝากไว้ก่อนนะครับอ่านะครับอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปทางที่นิยมดวงนิดนึงนะครับนิยมดวงนะครับหนูน้ำตาลนะครับข้างหน้าพิมพ์คำว่ายิปซีคือชีวิตเป็นการอ่าเคารพครูบาอาจารย์เนาะจะได้มีความแม่นยำนะถ้าคำถามที่สองหนูน้ำตาลก็พิมพ์ว่าสองแชร์แล้วยิปซีคือชีวิตตามด้วยวันเดือนปีเกิดวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์อย่างนี้นะครับใส่มาให้เรียบร้อยนะครับอ่าครั้งนี้มันหนูน้ำตาลนะสองมีนาสองพันห้าร้อยสามสิบสามนะช่วยจุดขานบอกด้วยนะครับมาข้างหน้าด้วยนะครับนะครับเอาให้ชัดเจนมากกว่านี้นิดนึงนะเพื่อคำตอบที่คมชัดลึกนะเพื่อคำตอบที่คมชัดลึกนะครับอ่านะครับเดี๋ยวผมสับไพ่อีกครั้งหนึ่งนะงานใหม่อ่านะครับเริ่มงานใหม่จะดีไหมครับเริ่มงานใหม่จะดีไหมครับอ่าลองดูนะครับเริ่มงานใหม่จะดีไหมของหนูน้ำตาลนะครับ
ไพ่ขึ้นหกถ้วยค่ะ
ไพ่ขึ้นหกถ้วยนะครับอ่า ผมมองว่าดีนะแต่ต้องปรับตัวก่อนนะฮะผมมองว่าดีแต่ต้องปรับตัวก่อนแล้วก็ช่วงงานใหม่นี่นิ่งๆดูสติค่อยๆดูพฤติกรรมของงานไปนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ไพ่คว่ำหัวหมายความว่าบางสิ่งบางอย่างอาจจะไม่เข้าที่กระทางหรือยังไม่เข้าใจหรืออาจจะยังไม่ลงตัวอยู่บ้างแต่ผมว่างานใหม่ดีดีหรอกไม่ไม่ได้แย่เท่าไหร่นะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะขอหัวใจรัวๆนะครับนะครับทุกครั้งนะครับเวลาตั้งคำถามนะยกตัวอย่างคำถามที่หนึ่งว่ายังไงอ้าว
ยกตัวอย่างคำถามที่หนึ่งของเรานะคะ ยิปซีคือชีวิต ตามด้วยแชร์แล้วเลขหนึ่งมาให้ด้วยนะคะ ยิปซีคือชีวิตแชร์แล้วหนึ่ง ตามด้วยชื่อเล่นนะคะ เอ่อ อายุวันเดือนปีเกิดนะคะ แล้วก็ลัคนาราศีปีนักษัตริย์ที่ชัดเจนนะคะ จะได้คำตอบที่คุณภาพถ้าถามคุณภาพด้วยนะคะ
นะครับนิดนึงนะครับไม่ใช่แค่คำถามเดียวนะคุณลูกดวงนะสมมติมีคำถามที่สองก็เราแชร์ไปก่อนแชร์แชร์ครั้งที่สองไปก็สองแชร์แล้วยิปซีคือชีวิตชื่อเล่นออนอนงอ่ะเกิดอังคารที่สามมีนาสองพันห้าร้อยว่าไปสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดราศีกุมปีวอกแล้วก็คำถามคมชัดลึกอะไรอย่างนี้นะครับผมยกตัวอย่างให้ฟังนะครับจะได้คำตอบที่ชัดเจนนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
อ่ะอ่ะมาเลยลูกนะ
โอเคค่ะ ยิปซีคือชีวิตคุณโจนะคะ ให้มาครบเลย บอกว่าเกิดวันจันทร์ที่ สิบห้า สิงหาสองห้าสามเจ็ด ราศีกรกฎปีจอ คุณโจอย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะคะ คนที่เราคิดเขาไม่ได้คิดแบบเดียวกันกับเราใช่ไหมครับ
โอ้อันนี้ก็ถือว่าถามว่าชัดเจนนะ
ไปขึ้นห้าถ้วยค่ะ
ใช่ครับ ไพ่ขึ้นห้าถ้วยคือเขาไม่ได้คิดแบบเราใจคนละอย่างอ่า
อืม
section คนละ section มุมมองคนละอย่างความรู้สึกคนละคลื่นความถี่ หรือพูดง่ายๆว่าไม่เป็นอย่างใจเราต้องการ
อืม
นะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้ต้องขออภัยนะต้องตอบอย่างนี้นะครับนะครับ
ค่ะ โอเคค่ะ คุณแก้มอย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะคะ คุณแก้มบอกว่า เอ่อ แชร์แล้วค่ะ อ่ะ เกิดวันที่ สิบสี่ เดือนห้า สองห้าสามเจ็ด อายุย่าง ยี่สิบหก แล้วค่ะ อ่า อยากถามว่าแม่สามีอยากให้ไปช่วยขายของไหมคะ อืม ไพ่ขึ้นสามไม้ค่ะ
เอาขายอะไรครับผมคือขึ้นสามไม้เนี่ยอารมณ์ไม่ไม่แน่ไม่นอนแต่ผมว่าก็คงจะอยากจะให้เราทำอะไรเป็นหลายๆอย่างหรือมองพฤติกรรมเราด้วยคือคือตัวแกก็เอาง่ายๆว่าตัวแกถามว่าอยากให้เราไปขายของไหมอืมมันไปได้หลายทางเหมือนกันนะไปได้หลายทางนะถ้าไม่มีอะไรเราก็ไปแต่ว่าไพ่ขึ้นสามไม้เนี่ยถ้าเรามีอะไรทำของเราอยู่แล้วแล้วมันเป็นคุณมูลค่าแล้วถ้าเขาไม่เหนื่อยยากในการที่เขาจะต้องอาศัยคนงงคนงานอะไรแล้วแต่เราเราหาทำเราเองก็ได้นะนั่นคือจะบอกไว้นะเพราะไพ่ขึ้นสามไม้คือการแตกกระจายของหน้าที่การงานและการกระทำนะครับนะครับครับขอหัวใจรัวๆนะครับกดไลค์กดแชร์นะใครแชร์ถือว่าเป็นการสร้างสะพานบุญในยุคโควิด
ค่ะ
สิบเก้า เนี่ยเป็นสิ่งที่คนเดือดร้อนนะคนคนคนหยุดงานก็เยอะบางคนตกงานออกงานเลยนะเพราะว่าบางบริษัทเขาก็ปิดไปเพราะว่ามันปิดไปยาวอ่ะมันเกือบสิบห้าวันเกือบครึ่งเดือนนะฮะนู่นแหละยาวจนถึงสงกรานต์กันนะครับถ้าอย่างไรกันแล้วเป็นกำลังใจให้คนไทยด้วยกันทุกคนเด้อนะครับตรงนี้ครับเป็นช่องทางหนึ่งให้ทุกคนครับแชร์เป็นสะพานบุญนะนะการให้เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่นะเป็นการให้เป็นสิ่งที่ใหญ่แล้วก็ดูดวงตรงเนี้ยถ้าจะถามกี่คำถามก็ได้ผมยกตัวอย่างเมื่อกี้ถ้าผมพูดคำถามที่สามก็แชร์ไปครั้งที่สามนะแชร์ครั้งที่สามก็
ใช่
แชร์แล้วสามนี่ก็ได้นะสามแชร์แล้วก็ได้ยิปซีคือชีวิตนั่นคือการเคารพครูบาอาจารย์ผมเฉยๆนะครับตามด้วยชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจนคำว่าวันก็คือเกิดเกิดวันจันทร์ก็ใส่วันจันทร์อะไรเงี้ยแล้วก็วันที่มาเดือนเกิดราศีเกิดเช่น อ่าเกิดวันที่สิบหกมีนาก็ราศีมีนอย่างเงี้ยนะครับปีอะไรสองห้าสี่เจ็ดปีวอกก็ใส่ปีวอกมาแล้วเขาเพราะคำถามที่คมชัดลึกท่านจะได้คำตอบที่ดีงามออกไปนะคำถามคมชัดลึกคือคำถามที่ไม่ใช่สองพยางค์ไงการเงินเฉยๆท่านต้องขยายความละว่าการเงินสถานภาพอย่างไรการงานท่านต้องบอกด้วยว่าตกงานหรือมีงานหรือท่านต้องการเป้าหมายเรื่องของการงานอย่างไรความรักก็ท่านก็ต้องบอกนะทีละหนึ่งคำถามว่าโสดไม่โสดมีคู่ครองท่านต้องการมุมมองที่อยากรู้คำตอบอย่างไรนะครับนะเป็นกำลังใจให้นะครับขอใจรัวๆหน่อยนะครับอ่านะครับ
โอเคค่ะอ่ะใครมีคำถามนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ
คอมเมนต์นะครับเป็นกำลังใจให้นะกดหัวใจได้ด้วยนะขอบคุณค่าขอบคุณขาได้นะครับคุณลูกดวงที่น่ารักนะครับขอบคุณค่าขอบคุณขาได้นะครับนะครับนะครับเหนื่อยท้อแท้ไม่เป็นไรเราเป็นคนไทยด้วยกันนะมันยังมีสิ่งที่ดีๆเยอะนะท้อได้แต่อย่าท้อนานนะครับนะครับท้อได้แต่อย่าท้อนานนะครับนะครับ เอ่อหญิงอันนี้สายเสียบมีเสียบชาร์จไว้ไหม
ไม่
เราดึงหาสายให้หน่อยดิอ่าเอาเอาถอดถอดมานี่ลูก
อันนั้นมันของอันใหญ่
เอาดึงเอาดึง iPad มานี่ก็ได้ลูก นะครับ นะครับนะครับคิดอะไรนะครับอยากจะเช็คดวงส่วนตัวนะครับทักผมได้ที่หลังไมค์นะครับมีค่าใช้จ่ายเนาะเนาะครับนะแต่หน้าไมค์ตรงนี้ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายนะครับนะนะครับมีช่องทางบริจาคนะสำหรับท่านที่อยากจะบริจาคร่วมอ่าช่วยค่าขนมหรือค่าเทอมไอ้ตัวเล็กผมนะครับอยู่ด้านล่างนี้นะครับนะศูนย์
ค่ะ
เก้า สาม สอง สอง ห้า หก แปด สอง ห้านะครับท่านที่เดือดร้อนมากๆไม่ยากครับสะพานบุญคือท่านแชร์ทุกหนึ่งคำถามนะครับสะพานบุญท่านแชร์ทุกหนึ่งคำถามท่านก็ได้บุญท่านได้สร้างกุศลแล้วนะครับนะครับเป็นกำลังใจให้ลูกดวงทุกคนนะครับนะครับมาต่อเลยนะครับ
ค่ะอ่ะเดี๋ยวอมยิ้มจะอ่านในเพจนิยมดวงให้นะคะ โอเค แชร์แล้วค่ะ คุณ เอ่อ Facebook ชื่อว่าสายน้ำไม่เคยไหลย้อนกลับ โอเค
สายน้ำไม่เคยไหลย้อนกลับ
เกิดวันพฤหัสที่หกธันวาปีสองสองนะคะ เอ่อ ราศีพิจิก งานที่เพิ่งทำเขาจะรับเราเป็นพนักงานประจำไหมคะ งานที่เราเพิ่งทำเหรอ ได้ทำตอนนี้เหรอ ไพ่ขึ้นอัศวินถือไม้ค่ะ งานเป็นยังไงบ้างที่เราเพิ่งได้ทำ
เดี๋ยวคนชื่ออะไรอ่ะ
อืม สายน้ำไม่เคยไหลย้อนกลับ
เดี๋ยวนิดนึงครับลูกความหมายคือเราไปฝึกงานหรืออะไรลูกทำไมคำถามรู้อ่านคำถามให้ชัด
งานที่เพิ่งทำเขาจะรับเราเป็นพนักงานประจำไหมคะ
อ๋ออ๋อโอเคหมอภัทรเข้าใจผิดเองหมอภัทรอาจจะยินได้ยินไม่ค่อยชัดเจนเนาะนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะการหายใจนิดนึงหมอภัทรสติไม่อยู่กับเนื้อตัวนิดนึงนะครับขออนุญาตลงช่อง
อืม
YouTube Channel ก่อนครั้งแรกนะครับ